สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำขนมฟักทองฟู เนื้อนุ่มๆเด้งๆหอมหวานมันอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆเลยค่ะ เวลานำขนมไปนึ่งก็จะฟูหน้าแตกสวยแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำแป้งข้าวเจ้า260กรัม นำมาร่อนให้ละเอียดนะคะ ร่อนรอบเดียวพอค่ะ ทำหลุมตรงกลางนะคะ ทยอยใส่น้ำกะทิ 400ml ลงไปค่ะ เราจะทยอยใส่น้ำกะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อน สลับกับการนวดแป้งนะคะ การทำวิธีนี้ก็จะทำให้แป้งของเราเนียนนุ่มฟูค่ะ หลังจากที่เราใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ก็จะได้ลักษณะเนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ เหนียวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลานวดประมาณ 10 นาที เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มดีค่ะ ค่ะสำหรับแป้งของเราก็นวดครบเวลา 10 นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ผงฟูลงไปค่ะ อันนี้เป็นยีสต์นะคะ ยีสต์จืดค่ะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สลับกับการนวดเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ฟักทองที่เรานำไปนึ่งแล้วก็บดให้ละเอียดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นวดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนมาใช้ตะกร้อตีก็ได้นะคะ จะได้ตีได้ละเอียดดีค่ะ นี่นะคะ ลองเปลี่ยนมาใช้ตะกร้อตีค่ะ จะได้ตีแบบง่ายๆ พอเราตีส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมากรองค่ะ เพื่อให้ขนมของเรามีเนื้อที่เนียนขึ้นนะคะ กรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็กรองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการพักแป้ง เป็นเวลา1ชั่วโมง เพื่อให้ ยีสต์แล้วก็ผงฟูทำงานนะคะ แป้งพักครบเวลาแล้วนะคะ จะฟูแบบนี้ค่ะ พอดีใส่กระมังเล็กเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนค่ะ นี่นะคะ แป้งก็จะฟูๆแบบนี้ค่ะ พอดีใส่กระมังใบเล็กเกินไปนะคะ ก็จะฟูล้นกระมังเลยค่ะ จากนั้นก็ คนเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ แป้งก็จะเนียนๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมหยอดขนมกันนะคะ อันนี้เป็นกระทงที่เราทำไว้นะคะ ระหว่างที่เราหยอดแป้งเราก็ ตั้งหม้อรอเลยนะคะ เราก็จะคนแป้งให้ เนียนเพื่อไล่ฟองอากาศด้วยค่ะ ก่อนหยอดขนมทุกครั้งนะคะ เราก็ต้องคนแป้งก่อนค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นถ้วยตะไลก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะหยอดให้เต็มกระทงเลยค่ะ หยอดขนมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดจัดเลยนะคะ พอน้ำเดือดจัดแบบนี้เราก็จะนำซึ้งขนมไปวางค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อนะคะ นึ่งต่อด้วยไฟแรงประมาณ20นาทีค่ะ ค่ะสำหรับขนมฟักทองฟูของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เปิดหม้อออกมาขนมฟูหน้าแตกสวยมากๆเลยค่ะ ได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิท เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ ขนมของเราเย็นตัวลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะชิมนะคะ เนื้อเด้งๆนุ่มๆหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ รับรองเลยว่าสูตรนี้ฟูหน้าแตกสวยแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ